สวัสดีค่ะ วันนี้พี่รุ่งมาแชร์ประสบการณ์ของน้องจะว่าเป็นศิษย์น้องหรือเป็นลูกศิษย์ก็ได้นะคะ น้องท่านนี้ก็เคยโดนคุณไสยโดนอาถรรพ์มา แล้วก็ไปปฏิบัติธรรมด้วยกันที่วัดท่าสุง เมื่อประมาณในช่วงปีพี่รุ่งไม่แน่ใจว่า64หรือ65ได้เคยช่วยน้องไปตอนนั้นปฏิบัติธรรมอยู่ แต่ก็บอกวิธีแก้ให้น้องพยายามแก้ตามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้บอกไปนะคะ จนปัจจุบันนี้น้องก็คือ หลุดเป็นช่วงๆแล้วก็โดนกระทำซ้ำเรื่อยๆนะคะแล้วก็มาขอเรียนวิชาฝึกวิชาซึ่งพื้นฐานน้องมีอยู่แล้ว พี่ตู่พี่รุ่งก็เลยสอนวิชาให้บางส่วนไว้ป้องกันตัวเองให้น้องป้องกันตัวเองแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้นะคะอันนี้มาแชร์เป็นประสบการณ์แล้วพอช่วยตัวเองได้พ้นเห็นคนที่ถูกทำคือ คนที่ถูกกระทำจากคนที่ทำน้องอ่ะ ก็อยากจะช่วยเขาเพราะว่าผู้ชายคนนี้ คนที่น้องช่วยนะเขาไม่รู้หรอกว่าเขาโดนทำเสน่ห์จากผู้หญิงคนหนึ่งที่คนข้างบ้านน้องเนี่ยเคยทำเสน่ห์ใส่ สามีของน้องแล้วครอบครัวน้องโดนมานะคะก็แก้อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วผู้ชายคนนี้กำลังจะโดนบังเอิญน้องก็ไปเผือกเรื่องของเขา แต่พี่รุ่งอ่ะก็เตือนว่าอย่าไปยุ่ง กับเขาเลยเพราะว่าหนึ่งเขาไม่ได้จ่ายค่าครูสองถ้าหนูช่วยเขาปั๊บหนูต้องรับแทนเขานะก็เตือนน้องไปแล้วน้องก็บอกว่าสงสารเขาอ่ะพี่เขาต้องมารับกรรมอะไรแบบนี้หนูไม่อยากให้ใครโดนเลยคนเห็นคนโดนของแล้วรู้ว่ามันทุกข์ทรมานเพราะว่าน้องโดนมาเป็นเวลาหลายปีนะคะ เล่าให้ใครฟังก็ไม่มีใครเชื่อสมัยก่อนหาว่าน้องบ้าหาว่าน้องเสพยาบ้าติดยาบ้า <laughs> ก็เลย ปัจจุบันนี้น้องดีขึ้นแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างถามว่าคนที่เขาทำอ่ะเขาเลิกยุ่งกับน้องไหมก็ไม่เลิกเขาก็ยังทำอยู่นะคะน้องแก้ก็แก้กลับไปส่งกลับไปสอนวิธีช่วยเหลือตัวเองป้องกันตัวเองไปสรุปวันหนึ่งน้องก็ส่งข้อความมาบอกว่าพี่ หนูเลิกยุ่งหนูเลิกช่วยเขาแล้วค่ะ ก็เลยถามว่าคนไหนคนที่เป็นกู้ภัยนั่นแหละคนที่หนูสงสารเขานั่นแหละปรากฏว่าหนูไปช่วยเขาแล้วหนูรับเองทุกอย่างเลยหนูรับแทนเขาหมดทุกอย่างเลยอ้าว ก็พี่บอกแล้วว่าอย่าไปยุ่งเนาะถ้าเจ้าตัวเขาไม่อนุญาตหรือเขาไม่ได้รับรู้อะไรหรือเขาไม่ได้จ่ายค่าครูหรือค่าเขาเรียก มันต้องมีอ่ะหลวงพ่อบอกว่ามันต้องมีถ้าเราไปยุ่งเรื่องไสยศาสตร์เรื่องคุณไสยของคนอื่นเนี่ยค่ะมันต้องกันตัวเองนะคะถ้าเราไม่เก่งพอไม่แน่พอเหมือนท่านพระอรหันต์นะคะที่ท่านสามารถปกป้องหรือจะช่วยสงเคราะห์ปัดเป่าให้ใครอันนั้นน่ะท่านสามารถทำได้แต่ท่านก็ไม่ได้ทำให้ทุกคนนะท่านทำเฉพาะคนที่เกี่ยวเนื่องกับท่านนะคะ แต่แล้วพอน้องไม่ยุ่งแล้วบ้านเนี้ยเขาก็รู้ว่าน้องแบบ ไปช่วยคนนั้นก็เลยไปจ้างหมอทำมามันเป็นลักษณะน้องบอกว่ามันลักษณะมันจะคล้ายๆหนวดปลาหมึกกระดุกกระดิกได้คล้ายๆหนวดปลาหมึกนะคะแต่แล้วก็เอามาอยู่ที่บ้านน้องเข้าไปในตัวน้องเยอะเลยเต็มเยอะแยะไปหมดเลยจะแก้ยังไงน้องก็ถามว่าจะแก้ยังไง ก็เลยบอกน้องไปว่าก็ ปิดมิติเขาแล้วก็กันเขตให้เขากลับไปมาทางไหนให้ไปทางนั้นให้กลับไปบ้านคนที่เขาส่งมานั่นแหละหรือคนที่เขาร่วมมือกันทำนั่นแหละ <coughs> บอกน้องไปแบบนั้นนะคะ เสร็จแล้วน้องก็ทำตามที่บอกตามที่แนะนำ สรุปว่าไอ้ตัวหนวดหมึกเนี่ย มันก็ไปอยู่บ้านนั้นอยู่บ้านที่ทำน้องนั่นแหละคือ ในต่างจังหวัดมันจะ บ้านติดกันพูดคุยกันได้ยินเสียง รู้สึกว่าเขาตะโกนไล่ด่าน้องมาว่า ทำอะไรเขาอะไรประมาณแบบนั้นแก้ไม่ได้แล้วเขาก็ไปหาคนที่ทำมาหาน้องก็แก้ไม่ได้ แล้วก็ไปหาคนช่วยแก้ช่วยกันไม่ให้ไอ้ตัวขยิกขยื้อเหมือนหนวดหมึกเนี่ยไปที่บ้านเขาสรุปก็ยังแก้ไม่ได้แล้วมีหมอคนหนึ่งบอกว่าจะช่วยแต่ว่าเรียกมา50,000ซึ่ง50,000เนี่ย จะกันได้ไหมจะช่วยได้ไหมหรือเปล่าก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้ว่ามันเรียกมาจากไหนไปเอามาจากไหนไอ้ตัวเนี้ยเต็มเต็มไปหมดเลยน้องบอกว่ามันกระดิกได้แล้วมันแบบไปเร็วมากมาเร็วมาก น้องบอกว่าบางตัวมันหลุดออกจาก ช่องคลอดอะออกจากกางเกงในอะแล้วก็มากองอยู่ที่พื้นแล้วมันก้มหัวแล้วมันก็ไปคือทั้งไล่ทั้งถีบให้มันไปมันก็ไปค่ะ ก็เนี่ยค่ะมาแชร์ประสบการณ์ว่า อย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นหรือถ้าคนที่ทำแล้วคิดว่า ตัวเอง ป้องกันไม่ได้แก้ไม่ได้อย่าไปยุ่งเลยค่ะเรื่องไสยศาสตร์พอถ้าโดนขึ้นมาแล้วก็คือ <coughs> มันเป็นภัยจริงๆ ถ้าคุณแก้ไม่จบคุณก็หมดตัวไม่งั้นก็คือตุย ประมาณนี้นะคะก็บอกน้องอยู่ว่าอันนี้เราป้องกันได้เราช่วยเหลือตัวเองได้เพราะครูบาอาจารย์ท่านคุ้มครองปกป้องเรานะคะก็ยังดีที่น้องยังมีฌานสมาบัติน้องยังสามารถรู้ได้เห็นได้มีอะไรปรึกษากันเราแนะนำยังไงน้องก็ทำไปก็ช่วยป้องกันแก้ไขได้ในบางส่วนนะคะแต่คนนี้คือ จะเรียกว่าเป็นศิษย์ก็ได้เนาะ เวลามีอะไรก็ให้คำแนะนำแล้วให้เขาทำเองให้เขาแก้ด้วยตัวของเขาเองนะคะก็มีเคสแบบนี้มาเล่าให้ฟังเนาะจะได้เป็นประสบการณ์กับบุคคลอื่นๆ บางคนถ้าแค่รับฟังเรื่องของคนอื่นก็ได้รับเศษกรรมได้รับ ผลกระทบแล้วนะคะถ้าจิตไม่แข็งพอก็คือ <laughs> ก็ระวังป้องกันตัวเองนะคะสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำอันนี้เป็นสิ่งที่ช่วยป้องกันแล้วก็เป็นบาทพื้นฐานให้เราได้สร้างบุญบารมีด้วยตัวเราเองด้วยนะคะวันนี้นำมาฝากแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ